โอเคครับผมขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านมาณที่นี้กันเลยนะครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่channel ของ xaomsakarin นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นกันใน map Blox Fruits นะครับนะซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวทางด้านของตัวดาบเรนโกคุดาบนี้นั่นเองนะครับนะซึ่งดาบเรนโกคุนี่นะครับผมนะมันได้ถูก base มาจากเรื่องคิเมซึโนะไยบะหรือว่าไยบะนั่นเองนะครับผมนะอ่ะมาเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับว่าทางด้านของตัวดาบนี้เป็นยังไงบ้าง และเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการปลดล็อกดาบนี้ด้วยนะครับผมนะณท้ายคลิปวิดีโอโอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ดาบนี้นะครับผมนะอ่าจะมีอยู่ทั้งหมดสอง skill นะครับผมจะมี skill ที่มีชื่อว่า Demon Slayer ซึ่งต้องใช้ Mastery อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ Burning Slash อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะครับนะอ่ะมาเดี๋ยวผมจะพามาดูการโจมตีปกติก่อนเลยนะครับผมโจมตีปกตินี่นะครับผมจะเป็นการโจมตีแบบนี้นะครับซึ่งถามว่าโจมตีไวไหมก็ค่อนข้างที่จะไวนิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ไวอะไรขนาดนั้นนะครับนี่เลยโอเค ซึ่งดาบนี้เนี่ยมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งที่ว่า skill ส่วนใหญ่ของดาบนี้นะครับผมนะมันจะตีอยู่แค่เป้าหมายเดี่ยวนะครับนะคือมันไม่ได้ปีตีเป็นเป้าหมายกลุ่มนะครับโอเคนี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอามาลองตีกับนี่ก่อนเลยผมนี่ตีจะเป็นอย่างนี้นะครับนะนี่เลยเพื่อเอามาลองตีกับศัตรูนะครับผมนะโอเค skill Z นะครับผมนะ Demon Slayer นะครับนะกด skill Z ไปจะเป็นการฟันอย่างนี้นะครับนะซึ่งมันก็อยู่แค่เป้าหมายเดี่ยวเช่นกันอ่าก็ถือว่าถามว่า skill นี้มันก็ดีมากไหมมันก็ถือว่าดีกันในการที่ปัดทางด้านของตัวศัตรูไปทางข้างบนนะครับผม นี่เลยนี่นี่เห็นไหมมันก็จะปัดศัตรูไปข้างหน้าก็ถามว่าไกลไหมก็ค่อนข้างที่จะไกลนะครับผมนะก็คือเหมือนเป็นการแบบตั้งหลักให้กับผู้ใช้ดาบเล่มนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคแล้วลำดับต่อไปนะครับผมนะ skill X นะครับผมจะมีชื่อว่า Burning Slash นะครับผมนี่เลยใช้เข้าไปนะครับผมนะ skill สั้นมาก <laughs> แป๊บนึงนะ skill มันสั้นมากเดี๋ยวผมขอใหม่อีกทีนะครับผม เดี๋ยวรอ skill มันสักครู่นะครับโอเคครับผมนะ skill X นะครับผมนี่เลยเห็นป่ะ skill ไม่สั้นจริงๆ ซึ่งไอ้ skill นี้นะครับผมนะ skill X เนี่ยเมื่อเราใช้ขึ้นไปนะครับผมนะมันก็จะทำการติดไฟให้เราด้วย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ติดไฟนานอะไรขนาดนั้นนะครับนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองมาใส่ฮาคิดูนะครับผมว่ามันจะมีอะไรแตกต่างจากเดิมไหมเวลาเราใส่ฮาคินะครับผมนะทางหน้าของตัวดาบเรนโกคุเนี่ยมันจะมีออร่าสีดำๆแบบนี้ขึ้นมาด้วยนะครับผมนะอ่ะการฟันก็คล้ายๆเดิมเลยนะครับผมนะนี่เห็นป่ะโอเค skill Z ครับผมนะ Demon Slayer เห็นป่ะถามว่ามีความแตกต่างอะไรจากเดิมไหมก็ไม่ค่อยได้มีอะไรแตกต่างจากเดิมเท่าไหร่ skill X นะครับผมเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนั่นแหละครับผมก็เอาเป็นว่านี่ก็จะเป็นทางด้านของตัวดาบเรนโกคุนั่นเองสั้นๆ ง่ายๆ แค่นี้แหละครับผมนะก็ถามว่ามันดีไหมสำหรับผมผมว่ามันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการได้เลยนะครับนะมาให้เราไปที่ตัวเกาะใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตมานะครับผมนะก็คือทางด้านของตัวเกาะนี้นะครับผมนะเกาะ Ice Castle นะครับนะซึ่งเมื่อเรามาเกาะนี้แล้วนะครับผมนะให้เราทำการขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะครับผมนะนี่เลยขึ้นมาข้างบนของปราสาทนะครับแล้วก็ เดินลงมานะครับผมนะให้เราทำการตีทางด้านของตัวพวกมอนต่างๆอะไรพวกเนี้ยมอนไม่ว่าจะเป็นมอนตรงนี้เอ่ยตรงนี้เอ่ยหรือว่าจะเป็นบอสข้างบนนะครับผมนะแต่ว่าตัวบอสข้างบนเนี่ยจะมีโอกาสสุ่มทางด้านของตัวกุญแจง่ายกว่าซึ่งหน้าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายก่อนว่ามันจะมีกุญแจอยู่ทั้งหมดสองกุญแจนะครับผมนะซึ่งจะมีกุญแจสีฟ้าและกุญแจสีเทานะครับผมกุญแจที่เราต้องใช้คือกุญแจสีเทานะครับให้เราเมื่อเราได้กุญแจสีเทาแล้วนะครับผมนะให้เราเดินตรงมาเลี้ยวขวาทางนี้นะครับผมนะแล้วก็ให้เดินทะลุกำแพงนี้มานะครับก็จะพบกับกล่องที่มันยังตั้งอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าอันนี้เราได้รับดาบมาแล้วมันก็เลยไม่เห็นรูปกล่องอยู่นั่นเองนะครับผมนะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยผมขอจบคลิปไว้เป็นเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดนั่นเองก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวกับลาไปผมสวัสดีครับ